คนที่มาวัดเนี่ยมาได้มาหลายประเภท กุฏิอาตมาเนี่ยมาเรื่องนั้นมาเรื่องนี้เรื่องนั้นเรื่องคนอื่นเรื่องอะไรที่ปาฐะ แต่เรื่องของตัวไม่เคยนำพา การเจริญกรรมฐานเนี่ยต้องเรื่องของเรา คืออยู่ด้วยความไม่ประมาทไม่พลาดไม่ละโอกาสอันดีงาม เกิดขึ้น เวลามีเวทนาขณะเดินจงกรมต้องหยุด กำหนดเวทนาให้ได้บางคนบอกว่าไม่ต้องกำหนดปล่อยไปตามเรื่องถ้าท่านจะรู้เรื่องไหม ท่านจะรู้อะไรจริงไหมรู้ของไม่จริง เลยขาดความจริงของชีวิตไป เลยเราก็ไม่รู้อะไรเวทนาเนี่ยมันเกิดอย่างไรมันโดยธรรมชาตินะ เกิดมาจากโดยธรรมชาตินั้น แล้วทำไมจะหายไม่ใช่ว่ากำหนดปวดหนอแล้วให้หายเลย จะได้รู้ว่ามันปวดอย่างนี้แหละหนอ โดยธรรมชาติต้องเกิดอย่างนี้ทุกคน ไม่มีใครที่ว่าไม่ปวด ไม่เมื่อย แต่ประการใดมันก็มีทั้งปวดทั้งเมื่อย ตลอดรายการ เนี่ยท่านสาธุชนทั้งหลายผู้ปฏิบัติธรรม ก็ขอให้ทำตามดังนี้ เดินจงกรมไปแล้วเกิดไม่สบายใจเกิดเสียใจอะไรขึ้นมา หยุดกำหนด เรียกว่าศึกษาชีวิต ว่ามันเสียใจเรื่องอะไรเรื่องสามีเรื่องภรรยาเรื่องลูกเรื่องครอบครัว เรื่องอะไรตั้งแต่ตกค้างไว้ในใจ เราก็กำหนดเสียใจหนอที่ลิ้นปี่เนี่ย กำหนดเสียใจหนอพอสติดีแล้วสมาธิดี ความเสียใจนั้นก็จะหายไป ความดีใจก็มาแทนที่ความเสียใจก็หมดไป เราจะได้รู้ว่าเสียใจไม่เกิดประโยชน์อะไรกับตัวเราเลย ทำให้เกิดโรคสโลคาพยาธิ เกิดแก่ตัวเราเองตลอดเลยการไหนเลยเราจะรู้เรื่องจริงในตัวชีวิตของเราอ่านตัวไม่ออกแน่นอน ต้องกำหนด โกรธใครขึ้นมา ขณะที่นั่งกรรมฐานหรือไม่นั่งกรรมฐานก็ตาม ถ้าจะโกรธฉุนเฉียวหรือโมโหโทโสอะไรตามนี้ราคะโทสะโมหะตามเรื่องของกิเลสนานาประการหรือความเศร้าหมองใจ ก็ให้กำหนดจิตตั้งสติสัมปชัญญะ ที่ลิ้นปี่นั้น ก็เป็นเสียใจโกรธหนอโกรธหนอหายใจยาวๆไว้ คนที่หายใจสั้นน่ะโมโหร้ายแล้วก็ใจร้อน เราหายใจยาวๆเนี่ยทำให้เราใจเย็น และทำให้มีเวลาคิดเรื่องอะไรต่างๆได้ มากมายหลายประการ เรียกว่าหายใจยาว วิธีแก้ปัญหานั้นไม่ยากโดยแก้โดยหายใจยาวๆอย่าหายใจสั้น